ของขวัญจากพี่คนสนิทเราล่ะเอาพี่ไบร์ทเลยลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา
จากพี่คนสนิทใช่ไหม คนนี้ก็รออยู่เหมือนกันนะครับ ฝากไปถึงเขาด้วยนะครับ ว่าจะให้อะไรผมดีครับผม
แยบมาถามบ้างไหมคะที่ผ่านมา
อะไรนะฮะ
แยบมาถามบ้างไหมคะว่าอยากได้อะไรที่
ไปเปยไหมมีไปเปยไปไหม
เขาว่าจะไม่ค่อยถามผมโดยตรงเขาจะชอบสืบแบบให้ผมแบบไม่รู้ตัวเลยแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ใช่ใช่
อ่า รอบที่เราก็เซอร์ไพรส์ไปเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับใช่ครับ
นี่บอกผ่านสื่อเลยไหมคะว่าอยากได้อะไร
โอ้โหก็อยากได้รถคันใหม่สักคันหนึ่งครับ <laughs> ของชิ้นใหญ่อีกแล้วล้อเล่นล้อเล่นนะครับคือจริง ๆ ก็ไม่ต้องให้อะไรก็ได้ครับ แค่แบบว่าหาเวลามาทานข้าวด้วยกันมาฉลองด้วยกันก็พอแล้วครับ
ของขวัญจากแฟนคืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ แต่อยากได้ชิ้นใหญ่ๆแต่อยากได้ชิ้นใหญ่ๆจากของคนคนนั้นนะครับ
Please press like and follow. See you the next video.